สวัสดีครับผมก็พบเกม Palworld เช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัวละครอ่ะตัวมอนตัว pal ครับผมที่อ่าเหมาะกับการออกไปฟาร์มในที่ห่างไกลมากนะผมในการขุดแร่ขุดไม้ที่ขุดอะไรก็ช่างที่มันน้ำหนักเยอะๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่าเป็นตัวมอนที่ชื่อว่าอ่า Flopie นะครับผมนะเป็นมอนที่อยู่ในเขาเรียกว่าเมืองแรกๆเลยครับผมหาง่ายทั่วไป <coughs> หาง่ายทั่วไปเป็นมอนธาตุพืชนะฮะตัว Flopie เนี่ยเมื่อเรา craft ของที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเรียกว่า key item แล้วกันนะครับผมนะฮะเนี่ยมันจะชื่อว่า necklace ผม Flopie necklace นะจะทำให้ตัวน้องเนี่ยสามารถออกมาอยู่อ่าใน field ได้โดยที่เราไม่ต้องเรียกนะครับผมนี่คือตัวอย่างนะเดี๋ยวผมเรียกก่อน เนี่ย ผมเรียกตัวม้าผมประมาณนะครับผมแต่น้อง Flopie อยู่ใน field นะครับผมเพราะงั้นนี่คือ passive จากการ craft necklace นะฮะซึ่งในตัวละครอ่าที่มี necklace ในเกมนี้ได้มีอยู่สามตัวนะ ครับผมก็แต่ตัวที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะผมเอาแค่ตัวนี้พอนะฮะน้อง Flopie เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเก็บของครับผมที่อ่าไม่มีจำกัดนะฮะโดยมันจะเอาของที่เก็บเนี่ยโอนไปให้เพื่อนที่อยู่ในบ้านนะครับผมคุณขุดได้หมื่นกิโลก็ช่างของก็จะตัวคุณเนี่ยก็จะไม่หนักครับผมแต่คนที่อยู่บ้านจะหนักแทนนะฮะเพราะงั้นอ่ามันก็จะเหมาะกับการแบบว่าส่งคนหนึ่งออกไปทำงานคนที่อยู่ทำฟาร์มอยู่บ้านคอยรับของเนี่ยก็รอรับ item จากเรา คอยยืนอยู่ใกล้ๆอ่า storage อะไรประมาณนี้ครับผมอ่าดูจากน้ำหนักผมนะตอนนี้สามร้อยสามสิบแปดนะผมจะลองขุดฐานให้คุณดูนะครับผม <coughs> นะฮะขุดตุ้มตุ้มตุ้มนะครับผม ฮะเนี่ยน้องก็เก็บเก็บไปนะครับผม เนี่ยตุ้มตุ้มไปครับผม ขุดไปขุดไปขุดไปฮะ ขุดไป ทีนี้เราจะมาดูน้ำหนักกันนะฮะ เนี่ยขึ้นมาห้าร้อยใช่ปะ อันนี้คือในกรณีที่ตัวเราอ่าเก็บได้ก่อนน้องนะครับผมหากเรารู้สึกว่าเอ้ยหนักเว้ยผมก็ทิ้งลงฮะทิ้งลงปั๊บอ่ะคนที่เก็บไปก็คือน้องเห็นไหมโคไม่ได้อยู่ในตัวผมแล้วนะฮะผมก็หนักสามสามแปดเหมือนเดิมครับผมแต่ น้องเนี่ยเก็บแล้วส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ในบ้านแล้วตอนเนี้ยนะผมมันเลยเหมาะสำหรับการออกไปฟาร์มของห่างไกลนะอ่าไม่จะเป็นพวกเหล็กพูดผิดนะเป็นอ่าพวก ore ก็ได้ครับผมพวกอ อ่าพวกซัลเฟอร์ coal รวมไปถึงอ่าเหล็กคอร์สอะไรพวกนี้ครับผมมันก็จะช่วยให้คุณฟาร์มได้เยอะขึ้นดีกว่าเดินไปฟาร์มขุดได้ประมาณ สามสี่ กองตัวเต็มก็ต้องวิ่งกลับบ้านเสียเวลานะครับเพราะงั้นอ่า Flopie เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการฟาร์มอ่าหินนะครับผมรวมถึงฟาร์มไม้นะครับไม่ใช่แค่หินทุกอย่างที่คุณตีแล้วตกนะครับผมแต่จะไม่นับของจากตัว monster หรืออย่างไอตัวพวกแบบนักจับโปเกมอนตรงนู้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขุดไม้ครับตุ่มตุ่มตุ่มไปครับผมน้องก็จะเก็บนะฮะหากเราหากตัวน้องเนี่ยเก็บไม่ทันเราใช่ปะเราก็แค่กด drop ลงมาครับผมเดี๋ยวน้องจะเก็บเองนะเพราะงั้นคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ถ้าเกิดเราคุยกันเรียบร้อยใช่ไหมเราก็เตรียมให้คนในบ้านเนี่ยยิงใกล้ๆไอตัว อ่าพวกบล็อกพวก storage ไว้นะเพราะว่ามันจะหนักจนแบบเดินไม่ออกเลยครับผมนะฮะที่ขุดไปเนี่ยมันเป็นหลายพันกิโลนะ ทั้งถ่านทั้งไม้นะครับผมนะฮะเนี่ยนกโดโดมาอีกแล้ว โอ้โห อ่ามันระเบิดไปเนี่ย ก็ให้มันระเบิดโอ้ระเบิดไม่เข้าหรอกผมขุดต่อแล้วกันฮะ นะครับผมก็ อ่ะช่วยได้เยอะครับผมเนี่ยสมมติเฮ้ยหนักหนักทิ้งทิ้งทิ้งให้หมดเลย เนี่ยทิ้งให้หมดเลยเนี่ยครับผมของที่ส่งส่งไปที่บ้านนะฮะตอนนี้แฟนผมก็ได้รับของเต็มที่แล้วก็คือเอาของเก็บเข้าบล็อกหมดทุกอย่างแล้วครับผมเพราะงั้นตัวละครนี้จะเหมาะกับการเดินฟาร์มแน่นอนฮะใครจะไม่มีก็ไปเอามาใช้ครับผมเหมาะแน่นอนตัวนี้ครับผม Flopie นะฮะ อ่าตัวน้องเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับธรรมดาจนระดับบอสนะครับผมระดับบอสก็คือตัวใหญ่แบบที่เห็นเนี่ยนะครับผมต้องไปหาใน ดันเจี้ยน ที่เป็นอ่า ดันเจี้ยน ที่แบบต้องเข้าไปนะไม่ใช่แบบว่าในพื้นโลกหรือแบบเป็นวงกลมสีฟ้าๆนะฮะเป็น ดันเจี้ยน ทั่วๆไปครับผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ ดันเจี้ยน ไหนเพราะนั้นหากได้ตัวใหญ่ๆน่ารักแบบนี้ก็ไปหาเอานะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม